ส่วนมนต์ทุกวันประจําวันที่5สิงหาคม2565บูชาพาระรัตนตรยัยอัละหังสัมมาสัมพุทโภพะควาพุทธังพะควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพะควาตาธรรมโมธัมมังนามาสามี สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสร้างโขสร้างคังนมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสาลทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโภคควาติสวาคโตภควตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยเฮติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจตาลิปุริสายุคานิอัตถุริสาอุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอูเนโยปูเนโย ทาขินเนโยอัญชลีกาลานิโยอานุตารังบุญญาเขตังโลกัสาติคาถาพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา พหุงสาหาสาม,ามีนิมเิตสาวุธันตงังชีเมฆลังอุทิตโคลาสาเซนมาลังธานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี มาลาติเลกามาพิโยชิตสสภพราติงโคลัมปนาลวากามาขมาถาทยักขังขันตีสุทันตาวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคะลานีนาลาคิลิงขาชาวลรังอติมาถาูตังทาวาคีจากกามสนีว่าสุธาลุนันตังเมตตามภูเสกวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคะลานี โอคีตาขัดขามติหัตถาสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังกธรรมโนชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยมังคลานีกตาวานะกาถามุทะลังอิวะคับพินิยาจินใจายะทุกถาวาจนังชานะกายมะเชสันเตนะโมาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยมังคลานี สัจจังวิหายามติสัจ,จกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันธาผู้ชคขังวิผู้ทางมหิตติงปุเตนาเถลาผู้ชเคนะธมามาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิ ทูขาหาทิฏฐิพุชเกนาสุทธาหาถังพรมังวิสุทธิชุดิมีทิพกาทิพานังยานาฆเทนาะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภพระวัตุเตชายามังคลานิเอตาปีพุทธชายามังคลาอัฐาคา,ท,า,ยา,าทยวาจโนะทินาทิเน,เนสลเตมาตํมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจูป,ปัตทวานิโมคขงังสุขงังอธิฆาเมย,ยานาโลสปัญโย มาหากาลุนิโกนาโถหิตายาสาพพาปานีนางปูเลตวาปาลมีสพพาพปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะาศาสจวาวเชนะาโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลศกยานางนันทิวาถโนโเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังะเล อปลาชิตาปลังเคศีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกะภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขันโนสุโมหุโตจะสุยิธังพรหมาจาริสุปทาขีนางกายกรรมังวาจกรรมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกรรมังปนิขีเตปทาขีนาปทาขีนานิกัตตวานะลาพันตเถปทาขีเน ภาวันตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต คา <NYU. S 2> ถาแผ่เมตตาให้ตนเองอาหังส mm ุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตานางปาิหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาหนุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปัชาหนุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีขาหนุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานางปัิหาลันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอีทางเมมาตาปิตุนางหนตูสุกิตาหนตูมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินางหนตูสุกิตาหนตูยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมครูปัจชายจริยานางหนตูสุกิตาหนตูครูปัชชายจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสภาพะเทวตานังโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสภาพะเปตานางโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุข อีทางสัพเพเวรีนางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพเพสัตนานางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่จัสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดคาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่1สําหรับเอาชนะศัตรตูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่ 2. สองสหรับเอาชนะโจร้สําหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่ 3. สาหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่4สําหรับเอาชนะโจรเช่นองคุริมาด้วยการกระทําปฏิหาร บทที่5สําหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระง,งับท่ามกลางคนหมู่มากบทที่6สําหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยวิธีการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนายตาตัดเทศนาบทที่7สําหรับเอาชนะการใช้เล่ห์เหลี่ยมขุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทแห่งฤทธิ์บทที่8สําหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธี เทศนายานสาธุสาธุพระคาถาชินะบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมภมรังสีวัลระคังโคสิตาลามนะโมตาสาัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะนะโมตาสาัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเภปุตตังธนากาโมละเภทนังอธิไกเยกายายะยะเทวานาังปิยตังสุตไวติปิโสภะควายะมะราชานโนทเวสุบรนโมรนังสุขังอระหังสุกโตนะโมพุทธายะเชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามาราังสวหาหนังจตุสัจ,จาสะพ,พังลัสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกาลาเทโยพุทธาทัวีสตินายกาสะเภปิตาไมหังมาตะเกเต,เตมุนิสลา สีเสไปติโตไมหังพุโธธัมโมทัพวิโลชนีนสังโฆไปิโตไมหังอุเลสภคุนากาโลอาจทเยเมอนุลรลโตสาลีปุตโตจะทะคินีกน,นทัญโยปิภาคัสมิงโมคะล,ลานจะวามะเกทะคินนสวนณีไม,มหาามังอาสุงอาณันทะลาหุโลกัสโปจามมหานโมอุปาสุวามะโสตะเกเกสันเตปเติภาคัสมิงสุโยวาปภังคโลนิสินโนสิลิสัมปนโนสโสพิโตมุนิปุงควโวกุมารกัสโปเทโลไมเหสิจิตตาวาทกโสไม่หังวัฒนีนิจังปฏิธาสีกุนากาโล ปุโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาศีวลีเทลาปัญจายเมชาตานาเตติลกาแมมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชินโนรสาชาวันตาศิลาเตชนะอังคามังเคสุสันธิตาลาตนังปุโรตวาศีทักิเนเมตตาสุธังทัชชังปัจโชวาศีวามีอังคุลิมาละกังขันธโมลาปิตันจะอาตนาติยาสุธังอากาเสชาธนางอศีเสาปากาลสันธิตา ชินานนาวารังสัญยุตาสตาปกาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภัยราชตุปัตวาอาเสสาววนยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมจจิกเจนะสัตถาสัมพุทธะปัญเชลชินาปัญชลามัชัมิวิหาลันตังเมหิทะเลสัตถาปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาลีสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สารรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเชลตีสาธุสาธุคาถาช,ช,บบชินาปัญชรแบบย่อชินาปัญชลปาลิตังมังรักขตูสัพพธาชินาปัญชลปาลาปิตังมังรักขตูสัพพธาชินาปัญชลปาลิตังมังรักขตุสัพพธาสาธุสาธุคา,าถาบูชาพระศิวลีพระอารหันตผู้มีลาภมาก นโมตัสสะะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะสีวลีจามหาเถโลเทวตานาราปุชิโตโสระหปัจจายาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีจามหาเถโลยักษ์คเทวาพิปุโตโสระหปัจจายาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณังเอตังโสธีลาพังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเทโลเทวตานาระปูชิโตโสรลโหปจจยาทิมหิอังวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเทโลยักขะเทวาพิปูโตโสรลโหปจจะยาทิมหิอังวันธามิตังสธาสีวลีเทระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเทโลเทวตานาราปูชิโตโสระโหปจจะยาทิมหิอังวันธามิตังสธา สีวลีจามาหาเทโลยัคขาเทวาพิปูโตโสรโะัจยาทิมเหียงวันธามิตังสธาสีวลีเทละคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยขอให้สมความปรารถนาขอให้ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุ หัวใจพระศีวลีนาชาลีติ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 นาหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมารัคขาละวะชาหมายถึงการควนขวายในเรื่องของการงานการขยันมันเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทําให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วนั้นเลยสาธุสาธุคา,าถาบูชาพระปจเจกับพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุทยานะโมตาาัสสะะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตาาัสสะะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตาาัสสะะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธมอาอูนะโมพุทธายะวลรัตโยเวลรคนัยยังเวลรัิงสาวิราธาศีวราธาสาวิรัติโยพุทธะมานิมามาพุทธะสวะหมเวลรทตโยวลรัคนัยยังวลรัิงสาวิราธาศีวลราธาสาวิรัติโยพุทธะมานิมามาพุทธะสวะหมมวลรทตโยเวลรัคนัยยังเวลรหิงสาวิราธาศีวราธาสาวิรัติโยพุทธะมานิมามาพุทธะสวะหมสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเยี่ววยมน้ำทะเลจืดวัดช้างไห้จังหวัดปัตตานีให้แ้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขนะโมตัสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธะ นะโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสตัตว์อาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสตัตว์อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควาให้แขวงลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุคาถาบูชาหลวงพ่อกลวยชูตินทโลวัดโคสิต,ตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะสุปัิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอะอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังฆงนามามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหม,มามะอาอุอย่าอดยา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 กย่า,ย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 ายจนอย่าต่ำกว่าคนอย่ายจนกว่าใครสาธุสาธุทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองคาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,ตัสสะภะกวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะกายเยนะวาจายะวาเจตสามะเหสักขายะเทวตายะอภิปาริตังอิทธิปาติหาริกังมังคละจินตาลามะพุทธาปาติมาก,กลาลังปูชามีหังยาวะชีวันจะสุกรรมิโกสุขปฏติทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสาวไมเหสักขายะเทวตายะอภิปาริตังอิทิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามีหังยาวชีวันจะสุกรรมมิโกสุขาปฏิทายะกายเยนะวาจายะวเจตสาวไมเหสักขายะเทวตายะอภิปาริตังอิทิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามีหัง ยาวะชีวันจะสุก,กรรมมิโกสุขาปฏิทายะให้แข้งคาดปลอดภัยโชคดีมีสุขหายป่วยหายเจ็บหายไขย้ค้าขายลำรวยเหง่งแหงปังปัสาธุสาธุสาธุคา,า,าถาบูชาพ่อปูช่ชีวกชีวกกมารพัฒแพร่ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมชีวะโกศิลสาหังการุณิโกสัพพัสสตานังโอสถาทิพมันตังปะรพาโสสุริยเจันทังโกมโรารพจูปกาเสสิวันธามิปันธิตโตสมิตัสวโวอะโลคาสมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสะอหังกาลุนิโกสะพัสตานังโอสะทาธิพัมนตังประพาโสสุริยะจันทังกมารภัจโจปกาเซสิวันธามิปนิโตสุเมทะโสอโลคาสุมนโหมิโอมนะโมชีวโกศิลสะอหังกาลุนิโกสะพัสตานังโอสะทาธิพัมนตังประาโสสุริยะจันทังกมารภัจโจปกาเซสิวันธามิปนิโตสุเมทะโสอโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวะกะกุมภะโจบูชายะโอมนะโมชีวะกะกุมภะโจบูชายะโอมนะโมชีวะกะกุมภะโจบูชายะสาธุสาธุคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยมนัมโมไตยสือไตยปุยเกียวเข้าเกียวหลังกวงไตเลรงกรรมกวงสืออิมพอสังนัโมไตยสือไตยปุยเกียวเข้าเกียวหลังกวงไตเลรงกรรมกวงสืออิมพอสังนัโมไตยสือไตยปุยเกียวเข้าเกียวหลังกวงไตเลรงกรรมกวงสืออิมพอสัก สาธุสาธุคาถาบูชาพระพิคเนเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จอมศีคเนศายานมะสาอมศีคเนศายานมะฮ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 าอมศีคเนศายานมะาสำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าเวสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาบนะโมตัสสะภควะโตระโตสัมมสาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควะโราามมตระโตสัมมสา, sa, า,าสัมพุทธะนะโมตัสสะภควาโตระโตสัมมาสัมพุทธะอิติปิโสภควา阿拉หังสัมมา อิทิป <mid lasting> ิโสภควายมะราชาโน้าวเวสุวรรณโนมรนังสุขังอลหังสุกโตนะโมพุทธายะเทวเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายขขาพันตาพัทภูริโตเวสาภุสาพุทธังอลาหังพุทโธเทวเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิทิปิโสภควายมะราชาโนเทวเวสุวรรณโนมรนังสุขังอลาหังสุกโตนะโมพุทธายะ เาวสุวรรณโนจตุมหาลาชิกายขะพันตาพัทภูริโตเวสาพุษาพุทธังอรหังพุทธโตเทวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติพิโสภะควายะมาราชาโนเาวสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะเาวสุวรรณโนจตุมหาลาชิกายขะพันตาพัทภูริโตเวสาพุสาพุทธังอรหังพุทโธทโตเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ให้ค้วคาดปลอดภัยโชคดีมีสุขให้ร่ำรวยมีโชคลาบมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุจบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆุกท่านสาธุสาธุ